สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ปราบเซียนเฒ่าเล่าคาที่มาพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกหนึ่งแมตช์นะครับ วันนี้ ปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพ เซียนเฒ่านะครับ กระดานที่หนึ่ง ว่ากันเลยนะครับเซียนเฒ่าเจ้ายุทธจักรหมากฮอสขั้นเทพ มาวันนี้จะเป็นอย่างไรจะสามารถปราบได้ ดังจินตนาการไหมครับ เซียนเฒ่า จอมยุทธจักรหมากฮอส ครับฝีมือไม่ถึงก็ รับมือยากนะครับสำหรับเซียนเฒ่า ต้องเล่นอย่างรัดกุมนะครับแรก ครับ ไม่ได้การหลักนะเซียนเฒ่าเริ่มบ่นแล้วนะครับ สกัดไว้เลยครับ เซียนเฒ่าเปิดให้กิน เซียนเฒ่ามาอย่างนี้เราก็ เส้นบ้างนะครับเพื่อจะ ได้เข้าฮอสก่อน ครับจะได้ขยับเข้าฮอสแล้วนะครับ เซียนเฒ่าก็จะเข้าฮอส แต่เข้าฮอสไม่มีอนาคต นะครับ เรียบร้อยค่าฮอส ปฏิบัติการ ต่อไปก็คือ หักแข้งหักขาเทียนเฒ่านะครับ หักแข้งหักขาเซียนเฒ่าไว้ก่อน ไล่เข้ามุม ครับคราวนี้ก็ ไล่กิน เซียนเฒ่าก็จะหลบ แต่ว่า หลบไม่รอดหรอกครับหลบไม่ได้ ไล่กินมาแล้ว ไล่กินอีกทีครับ โอ้โห อย่างนี้เซียนเฒ่า รอดยากครับ เอาละครับปฏิบัติการไล่กินเซียนเฒ่าอีก นี่ครับ ไล่กิน ไล่กินอีกที นี่ครับ กระดานที่หนึ่งนี้ เรียบร้อยแน่นอนนะครับนี่ครับกินไปเรียบร้อยแล้ว เซียนเฒ่าก็หมดที่ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะมีการบ่นอะไรไม่เซียนเฒ่า ต้นกินแล้วนะครับเซียนเฒ่าว่าเหลวไหลข้าจะแพ้เด็กน้อยอย่างเจ้าได้อย่างไรโอ้โหแพ้ไปแล้วครับ มาสู่กระดานที่สอง กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรครับกระดานที่หนึ่งนั้นเซียนเฒ่าพ่ายไปแล้วนะครับ เซียนเฒ่าเน่าคาที่แล้วครับ กระดานที่สองนี้จะมาในลักษณะไหนติดตามดูนะครับ โอ้บ่ายนี้ก็ เตรียมสกัดครับ ขยับเข้าไปเพื่อเปิดทาง เปิดทางเลยนะครับ โยนให้กินแล้วก็โยนให้กินกินสองคืน ครับ ถ้าเซียนเฒ่าเข้ามาไม่ดีก็ทิ้งล่มเลยครับ นี่ครับ จัดการกินสองคืน มากเหลือน้อยกว่าแต่ว่าได้เปรียบทางรูปเกม นี่ครับ เข้าเลย นี่ครับ ลบ คืออย่างน้อยก็ อย่างน้อยเสมอนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะเสมอ นี่ครับ สุดยอดนะครับ หลบลงมานะครับ เดินอย่างระมัดระวังก็ไม่มีปัญหา เดินอยู่ ตรงสายกลางนะครับ ฉากไปฉากมาเดี๋ยวเซียนเฒ่าก็หมดเอง นี่ครับเดินถูกต้อง มาดูเซียนเฒ่าว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไร โอ้ เล่นอย่างนี้เซียนเฒ่า แย่แล้วครับ กินฟรี กินฟรีครับกินฟรีอีก กำลังจะจบเกมด้วยปราบเซียนเฒ่าเน่าคาที่นะครับ จบเกมปราบเซียนเฒ่าได้ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ